เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับหนังเรื่องนี้ก็สร้างมาจากเรื่องจริงและเรื่องนี้ก็เกิดในประเทศปากีสถานมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาในสถานทูตอินเดียที่ปากีสถานทุกคนที่อยู่ในสถานทูตก็ตกใจกันหมดทุกคนก็กลัวไงระเบิดพลีชีพหรือเปล่าวะหรือว่าผู้ก่อการร้ายหรือเปล่าวะผู้หญิงคนนี้เธอก็บอกว่าเธอเป็นคนอินเดียเธอถูกหลอกให้มาประเทศนี้แล้วก็โดนจับขังไว้ที่นี่ไม่ใช่แค่โดนจับขังอย่างเดียวเธอยังโดนล่วงละเมิดด้วยคนในสถานทูตก็ไม่อยากจะเชื่อผู้หญิงคนนี้เลยเป็นคนอินเดียแล้วถูกหลอกให้มาประเทศนี้เนี่ยนะพอเช็คไปเช็คมาเออเป็นคนอินเดียจริงแต่ว่าเธอแต่งงานกับคนในประเทศนี้นี่รู้ว่ากลุ่มก่อการร้ายจะส่งเธอมาสืบข้อมูลอะไรในนี้แล้วเรื่องมันจะเป็นยังไงผู้หญิงคนนี้ถูกหลอกมาที่แบบนี้จริงไหมหรือเธอแค่ต้องการจะมาระเบิดพลีชีพจริงๆในคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง The Diplomat ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับในปี สองพันสิบเจ็ด ประเทศปากีสถาน เขตที่อยู่ในตรงภูเขาตรงนี้ก็มีชื่อว่าบูเนอร์ เป็นพื้นที่ทุรกันดารที่คนก็อยู่กันไม่ค่อยเยอะ ผู้หญิงที่ใส่ผ้าคลุมทั้งตัวคนนี้เธอก็เป็นคนอินเดีย สามีของเธอก็กำลังพาเธอไปที่สถานทูต สามีของเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าทาฮี แล้วทาฮีคนนี้เขาก็ไม่ได้มีเมียแค่คนเดียวด้วย มันมีเมียเกือบสิบคนอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ย ซึ่งคนที่จะเดินทางไปสถานทูตก็มีอยู่สามคน ผู้หญิงที่เป็นเมียทาฮีคนนี้เธอก็มีชื่อว่าอุสมา ทั้งสองคนก็เป็นคนนั่งรถส่วนคนขับก็เป็นพี่ชายของทาฮีเอง พี่ชายของทาฮีก็มีชื่อว่าบาสไม่รู้เหมือนกันว่าสองคนนี้ไปสถานทูตอินเดียแล้วมีเป้าหมายอะไร แต่ทั้งคู่คิดว่าไปรอบนี้ยังไงก็คุ้มแน่เลย และที่นี่ก็คือสถานทูตอินเดียที่ตั้งอยู่ในประเทศปากีสถาน ในสถานทูตก็มีการเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ โดยความที่คนปากีสถานก็เอาเรื่องอยู่ ไม่พอใจอะไรก็จะยิงกันอย่างเดียวเลย ในสถานทูตอินเดียก็ห้ามเอาโลหะทุกชนิดเข้าที่นี่เด็ดขาด ทั้งสามคนก็ตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วไม่มีระเบิดแน่นอน ระหว่างที่นั่งรอคิวพี่น้องคู่นี้ก็ไปสูบมาสักหน่อย พอเห็นพนักงานอุสมาเธอก็รีบวิ่งไปคุยด้วยเลย เธอก็บอกว่าช่วยเธอด้วยเธอเป็นคนอินเดีย ให้เธอเข้าไปข้างในทีช่วยเธอหลบไปสองคนนั้นหน่อย โอ้โห จะให้ทางเราปล่อยคุณเข้าไปข้างในนี้ไม่ได้เลย เกิดคุณพกระเบิดมาด้วยทำไงอ่ะ ช่วยเธอหน่อยเธอเป็นคนอินเดียจริงๆไอ้สองคนนั้นมันจับเธอขังเอาไว้แล้วก็ข่มขืนเธออีก ถ้าปล่อยเธอไปหาพวกมันเธอตายแน่นอน ไหนๆก็เป็นคนอินเดียด้วยกันช่วยเธอหน่อยให้เธอเข้าไปข้างในที พนักงานก็ลังเลอยู่ว่าเชื่อได้ปะวะ ถ้าปล่อยมันเข้ามามันจะเอาระเบิดมาพลีชีพหรือเปล่าว่าไม่รู้ แต่ดูหน้าแล้วน่าจะเดือดร้อนจริง ผู้ชายคนนี้ก็บอกให้ไปที่ประตูหมายเลขหก พอเธอวิ่งเข้ามาคนทั้งสถานทูตก็ตกใจดิ ใครปล่อยให้อีคนนี้เข้ามาเนี่ย รีบโยนผู้หญิงคนนี้ออกไปเดี๋ยวนี้เลย อุสมาเธอก็ไม่ยอมออก ถ้าออกไปเธอตายแน่ เจ้าหน้าที่ก็รีบค้นตัวก่อนไม่รู้พกอะไรมาด้วยหรือเปล่า และส่วนเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเธอเมื่อกี้ก็รีบวิ่งมาที่นี่ ทุกคนใจเย็นก่อนเขาปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาเอง และส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยคุณก็ใจเย็นด้วยนะ ตอนนี้พวกเราจะปล่อยให้คุณอยู่ข้างในนี้ไปก่อนนะ อุสมาเธอก็ไม่รู้แต่เธอไม่ออกข้างนอกแน่ๆ ถ้าขอให้เราช่วยงั้นขอพาสปอร์ตยืนยันตัวตนของคุณหน่อย ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่า เจ พี เป็นผอ.
สถานทูตอินเดียในปากีสถานนี่คุณมีปัญหาอะไรเนี่ยถึงเข้ามาในนี้เธอขอร้องว่าอย่าส่งเธอออกไปที่ประตูเดิมเลยนะถ้าจะไล่เธอออกก็ให้ออกอีกประตูนึงก็ยังดีนี่คุณอยากจะเห็นทางเข้าออกทั้งหมดของที่นี่งั้นดิฝั่งนี้ก็อยากจะร้องไห้แล้วไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่กูไม่ได้เอาระเบิดมาด้วยกูเป็นคนอินเดียกูไม่ได้จะมาฆ่าพวกมึงเลยเธอแค่อยากจะกลับบ้านเธอโดนบังคับให้อยู่ที่นี่แล้วกว่าเธอจะมาถึงที่นี่ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยถ้าเกิดว่าไม่มีใครช่วยเธอเธอตายแน่นอนและจากที่เช็คพาสปอร์ตของเธอดูดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนอินเดียจริง เจ พี ก็ถามคนอื่นว่านี่คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้เนี่ยที่ผู้หญิงคนนั้นพูดมาเรื่องจริงไหมผู้ชายที่มีผ้าโพกหัวคนนี้เขาคิดว่าเรื่องจริงแต่ว่าอีกคนนึงเขาก็บอกว่าต่อให้เป็นเรื่องจริงก็อย่ายุ่งกับเธอเลยปล่อยเธอไปเถอะยิ่งเธออยู่ที่นี่นานเท่าไหร่พวกเรายิ่งเสี่ยงนะมาถึงตรงนี้บางคนก็อาจจะงงว่ามันจะระแวงอะไรกันขนาดนั้นคนในสถานทูตอินเดียมันจะแสดงเวอร์กันไปหรือเปล่าอย่างแรกเลยสถานทูตอินเดียที่อยู่ในปากีสถานเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่นานก็เพิ่งโดนวางระเบิดมา เจ พี เขาก็เกือบตายไปรอบหนึ่งคนในสถานทูตที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นก็มีหลายคนเพราะงั้นการที่ทุกคนระแวงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติถ้าไม่ระแวงระวังอะไรเลยวันไหนสักวันหนึ่งอาจจะมีระเบิดเสิร์ฟถึงโต๊ะทำงานก็ได้แล้วปากีสถานนี่มันขยันวางระเบิดกันขนาดนั้นเลยเหรอคำตอบก็คือใช่ถ้าพวกนี้ไม่พอใจอะไรก็มีแค่ปืนกับระเบิดที่คุยกันรู้เรื่องและการที่เอาเมียของคนปากีสถานมาอยู่ในสถานทูตแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเลยที่ผัวของเธอจะเอาระเบิดซุกไว้ในรถใครสักคนหนึ่งหรือไม่บางทีก็อาจจะโดนดักยิงหน้าสถานทูตก็ได้หรือไม่ผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะโกหกแล้วก็มีแผนอะไรสักอย่างหนึ่ง เจ พี เขาก็เลยต้องมาถามอะไรนิดหน่อยตอนที่คุณอยู่ที่ปากีสถานคุณพักอยู่ที่ไหนเนี่ยเธอก็บอกว่าเธออยู่ที่บูเนอร์แค่พูดชื่อเขตนี้กูว่ามันก็มีพิรุธละเมื่อกี้ถ้าฟังไม่ผิดคุณบอกว่าคุณอยู่ที่บูเนอร์ใช่ไหมบูเนอร์ที่อยู่ในแคว้น เค พี เค ใช่ไหมอุดมาเธอก็บอกว่าใช่เธออยู่ที่นั่นแหละนี่ขนาดคนปากีสถานทั่วไปก็ไม่มีใครอยากไปที่นั่นเลยคือถ้าใครไปที่นั่นแล้วไม่โดนยิงเหมือนไปไม่ถึงอ่ะแล้วนี่คุณไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงทาฮีเป็นคนหลอกให้เธอมาที่ปากีสถานและเขาก็พาเธอไปขังไว้ที่บูเนอร์แล้วก็บังคับให้เธอแต่งงานกับเขาด้วยฟังแล้วมันทำแม่งยังไงก็ไม่รู้คุณจะบอกว่าคุณบินมาหาผู้ชายถึงประเทศนี้จากนั้นก็โดนหลอกให้ไปอยู่ที่ธุรกันดารที่หนึ่งแถมยังโดนบังคับให้แต่งงานกันอีกหลังจากที่โดนบังคับข่มขืนอะไรเสร็จเรียบร้อยผู้ชายคนนั้นเขาก็พาคุณมาส่งที่สถานทูตเนี่ยนะคุณไม่รู้หรอกว่าเธอต้องทำอะไรบ้างถึงได้มาที่นี่คุณขอวีซ่ามาที่ปากีสถานได้ไงการขอวีซ่ามาที่นี่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงคนไหนจะทำก็ได้นะไทฮีเป็นคนบอกวิธีการให้เธอฟังเองพอดีว่าเธอมีญาติอยู่ที่ปากีสถานอยู่แล้วก็เลยเขียนจุดประสงค์ไปว่าเธอมาเยี่ยมญาติเพราะงั้นเธอก็เลยได้วีซ่ามาไวดีนะแทนที่จะมาหาญาติดันไปที่บูเนอร์ซะอย่างนั้นอุดมาเธอก็บอกว่าใช่ตามนั้นเลยวีเจก็ของขึ้นนี่คิดว่าเขาเป็นควายหรือไงเนี่ยใครฟังดูทั้งหมดก็รู้ว่าเนี่ยแม่งเรื่องแต่งมันหาตั้งแต่ที่คุณมีวีซ่าแค่ใบเดียวแล้วก็เดินทางไปเมืองไหนก็ได้ในประเทศนี้แหละอุดมาเธอก็ไม่รู้เธอก็ไม่ใช่คนขับรถนี่แล้วตรงชายแดนไม่มีการตรวจเลยหรือไงเธอก็บอกว่าไม่มีเธอไม่ได้โดนตรวจอะไรเลยงั้นใบตรวจคนเข้าเมืองของคุณมีไหมอุสมาเธอก็บอกว่าไม่มีไม่เห็นมีใครขอเอกสารตัวนี้เลยวีเจเขาก็ขอฮาแป๊บหนึ่งเออท่านอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยมึงขำอะไรเนี่ยคุณเป็นคนอินเดียคนแรกเลยที่มีสิทธิพิเศษเยอะขนาดนี้ถ้าเป็นคนอินเดียคนอื่นที่อยู่ในประเทศนี้นะโดนตรวจแล้วตรวจอีกอุตมาเธอก็บอกว่าเธอพูดจริงตอนที่เธอบินมาถึงที่นี่เทาฮีก็พาเธอขึ้นรถแล้วก็ไปอยู่ที่บูเนอร์เลยจากนั้นก็จับเธอขังแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ผู้ชายคนนั้นทำกับเธอเธอแค่อยากกลับบ้านให้เธอกลับบ้านเถอะแม่คุณที่นี่ปากีสถานนะต่อให้หมาเดินผ่านประตูเข้ามากูก็จับตรวจหมดอะ เจ พี ก็ให้ลูกน้องไปเช็คดูดิผู้หญิงคนนี้บอกว่าโดนทำร้ายร่างกายมาลองไปเช็คดูดิว่าจริงไหมอุสมาเธอก็เปิดให้ดูทางลูกน้องก็มารายงานว่าผู้หญิงคนนั้นมีแผลโดนทำร้ายจริงๆคุณรู้ได้ไงว่าเป็นแผลโดนทำร้ายจริงๆแผลพวกนี้ยอมเจ็บตัวหน่อยทำขึ้นมาก็ได้ไงคือสถานที่ที่เธอโตมาเนี่ยเธอรู้ดีว่าผู้หญิงที่โดนสามีทำร้ายร่างกายมีแผลยังไงและส่วนในเรื่องล่วงละเมิดเนี่ยอันนี้ก็เรื่องจริงมีทั้งรอยกัดรอยแผลที่อวัยวะเพศทั้งนั้นจากที่อุดมาเธอเล่าเรื่องมาทั้งหมดมันก็มีความเป็นเค้าโครงเรื่องจริงอยู่ เจ พี เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยกับรัฐมนตรีของปากีสถานทางรัฐมนตรีเขาก็โทรบอกนายกทางนายกเขาก็โทรถามหน่วย ไอ เอส ไอ อีกทีหนึ่งคนที่ดูแลหน่วยนี้อยู่เขาก็มีชื่อว่ามาลิกหน่วยงาน ไอ เอส ไอ ก็เป็นหน่วยงานความมั่นคงของประเทศมาลิกเขาก็ฟังเรื่องคร่าวๆมาเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกนายกเลยว่ามันไม่จริงมันฮาเกินเรื่องเนี้ยผู้หญิงอินเดียคนหนึ่งเดินทางมาถึงบูเนอร์โดยที่หน่วยงานรัฐไม่รู้เรื่องได้ไงเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้แน่นอนท่านมันฮาเกินไปแต่ผู้หญิงคนนั้นยืนยันแล้วนะว่าเป็นคนอินเดียจริงถ้างั้นก็รัฐบาลอินเดียนั่นแหละเป็นคนส่งผู้หญิงคนนั้นมาพอเธอได้คุยกับพวกกลุ่มกบฏที่อยู่ในบูเนอร์ที่เหลือเธอแค่กลับประเทศของเธอไปรายงานไงแล้วก็ยังมีหน้าให้พวกเราไปคุ้มครองมันอีกนายกเขาก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะรัฐมนตรีเขาก็รู้แล้วว่าทางรัฐบาลจะไม่ยุ่งเรื่องนี้คือทางรัฐบาลก็จะไม่ให้ความคุ้มครองอะไรทั้งนั้นรัฐมนตรีเขาก็เลยเดินมาแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องที่คุณเล่ามาเป็นเรื่องจริงแล้วผู้หญิงคนนั้นเธอแค่ต้องการกลับบ้านถูกไหมซึ่งตอนนี้เธอก็แต่งงานกับคนปากีสถานเรียบร้อยแล้วแค่ผู้หญิงคนนั้นมาขึ้นศาลแล้วก็บอกกับศาลไปว่าเธอโดนหลอกให้มาที่นี่แล้วก็โดนบังคับแต่งงานถ้าพิสูจน์กับศาลได้ว่าเป็นเรื่องจริงเธอก็เดินทางกลับบ้านได้เลย เจ พี เขาก็ถามอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเอกสารอื่นๆของผู้หญิงคนนี้ไม่มีเลยนะนอกจากวีซ่าใบตรวจคนเข้าเมืองอะไรก็ไม่มีรัฐมนตรีเขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องเล็กน้อยอันนี้มองข้ามไปเลยทีนี้เรื่องสุดท้ายเลยท่านเขาหวังว่าเรื่องนี้จะดำเนินการเงียบๆนะไม่ต้องออกสื่อนะเดี๋ยวเรื่องนี้มันจะบานปลายมากกว่าเดิมเขากลัวว่าไปๆมาๆเดี๋ยวจะเกิดสงครามขึ้นอีกฟังแล้วอาจจะงงว่าทำไมอยากกลับประเทศตัวเองทำไมมันกลับยากเหลือเกินข้อแรกเลยผู้ชายในประเทศนี้มีสิทธิ์มากกว่าผู้หญิงอย่างเช่นคู่ในเรื่องนี้ถ้าผู้ชายไม่อยากได้เมียคนนี้แล้วก็แค่บอกเลิกเลยง่ายๆถ้าเป็นผู้หญิงแต่งงานแล้วจะมาบอกเลิกผัวตัวเองเนี่ยไม่ได้ต้องทำหลายขั้นตอนต้องมีขึ้นศาลอีกแล้วศาลจะอนุมัติให้เลิกได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยผู้หญิงที่เป็นเมียในประเทศปากีสถานก็เหมือนสมบัติอย่างหนึ่งแล้วก็ใช่ว่าใครจะมาแย่งเมียของคนในพื้นที่ไปดื้อๆก็ไม่ได้อีกเพราะถ้ามีใครกล้าทำแบบนั้นมีระเบิดไปถึงที่บ้านแน่นอนทาฮีเขาก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็รออยู่หน้าสถานทูตเนี่ยแหละแต่พอไปชงกาแฟกลับมาแค่แป๊บเดียวมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เจ้าหน้าที่คนนี้ก็กลัวไม่รู้มันจะพาพวกมายิงพวกเราหรือเปล่า เจ พี เขาก็บอกไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นหรอกไอ้สองคนนั้นมันคงไปแจ้งความให้ตำรวจมาช่วยมั้งไอ้สองคนนี้ก็ยิ่งกว่าไปฟ้องตำรวจอีกไปฟ้องลูกพี่ของเขาและตำรวจยังมีปืนไม่เยอะเท่าไอ้แก๊งนี้เลยพอพวกของทาฮีรู้ว่าโดนแย่งเมียไปแบบนี้ก็เตรียมมีเรื่องเด็กและทางเจ้าหน้าที่คนนี้เธอก็บอกให้อุดมาไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำก่อนดีกว่าจากนั้นเธอก็ลองค้นกระเป๋าของอุสมาดูเธอก็เห็นว่าอุสมาเนี่ยแอบพกมีดโกนมาอันหนึ่ง เจ พี พอรู้เรื่องนี้เขาก็คิดว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอามาทำร้ายตัวเองหรือว่าทำร้ายใคร เจ พี ก็ต้องคิดหนักเหมือนกันว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันคุ้มไหมถ้าช่วยผู้หญิงคนนี้คนที่อยู่ที่นี่ก็เสี่ยงชีวิตไปด้วยหรืออย่างเลวร้ายสุดก็เป็นสงครามระหว่างประเทศอีกและเรื่องนี้ก็รู้ถึงนายกอินเดียเหมือนกันทางนายกก็ถาม เจ พี ว่านี่คุณให้ที่พักพิงผู้หญิงที่อยู่ในปากีสถานเหรอตอนนี้คุณตรวจสอบหรือยังว่าผู้หญิงคนนั้นได้มีญาติอยู่ที่อินเดียไหม เจ พี ก็บอกว่าเขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วผู้หญิงคนนี้มีญาติแล้วก็มีลูกสาวอยู่ที่อินเดียคนหนึ่งทางนายกก็อยากให้ เจ พี ทำอะไรก็ต้องระวังหน่อยเธอเองก็ไม่อยากให้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาเลยและส่วนทางด้านทาฮีเขาก็มาคุยกับตำรวจตำรวจก็บอกว่าต่อให้เป็นพวกเขาก็เข้าสถานทูตอินเดียไม่ได้หรอกฝั่งทาฮีเขาก็ไม่เข้าใจแค่ไปพาตัวเมียเขาออกมาแค่นี้มันยากตรงไหนเนี่ยและในเมื่อตำรวจทำอะไรไม่ได้ก็ไปลุยกันเองดีกว่ามาลิกที่อยู่หน่วยงานความมั่นคงเขาก็รู้ดีว่าไอ้แก๊งนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันเขาก็เลยมาคุยกับทาฮีสักหน่อยพวกมึงนี่นะเอะอะไรก็จะยิงกับชาวบ้านอย่างเดียวเคยคิดก่อนมั่งไหมเนี่ยเรื่องนี้ใช้กระสุนปืนอย่างเดียวมันแก้ปัญหาไม่ได้หรอกมาเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาทำให้ดูว่าคนมีสมองเขาแก้ปัญหายังไงเช้าวันต่อมาก็มีข่าวด่วนขึ้นมาทันทีสำนักข่าวของปากีสถานก็รายงานว่าสถานทูตอินเดียได้มีการกักตัวผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็เป็นภรรยาของชายชาวปากีสถานทั้งๆที่ผู้หญิงคนนี้ก็ตกหลุมรักทาฮีอย่างบริสุทธิ์ใจทั้งสองคนเจอกันที่มาเลเซียผู้หญิงคนนี้ก็บินมาที่ปากีสถานเพื่อมาอยู่กับทาฮีทั้งสองคนก็ได้มีการแต่งงานกันตามประเพณีอย่างชัดเจนเพราะงั้นคำถามสำคัญคือทำไมสถานทูตอินเดียถึงทำเรื่องแบบนี้กันเรื่องมีข้อมูลเปิดเผยเพิ่มเติมมาอีกว่าคนในสถานทูตได้มีการบังคับทำร้ายร่างกายอุสมาภรรยาของทาฮีทาฮีก็ให้สัมภาษณ์เลยว่าเขาเนี่ยขอความเห็นใจจากทุกคนทางสถานทูตได้มีการกักขังเมียของเขาเอาไว้เขาก็แค่อยากได้เมียของเขาคืนแต่ทางสถานทูตไม่ยอมให้เขาได้เจอกับเมียของตัวเองเลยหลังจากนั้นคนที่อยู่ในสถานทูตก็หลอนไปหมดเดี๋ยวก็มีคนมายืนจ้องหน้ามั่งเดี๋ยวก็มีคนมาขับรถตามมั่งส่วนนักข่าวนี่ก็วุ่นวายเหลือเกินพอนายกของอินเดียเห็นข่าวนี้เธอก็บอกกับ เจ พี ว่าจะปล่อยไว้เฉยๆแบบนี้ไม่ได้นะแต่ถ้าเราไปพูดเองคนก็คงไม่เชื่ออย่างน้อยก็ให้ผู้หญิงคนนั้นออกไปพูดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงดีกว่า เจ พี เขาก็เลยมาคุยกับอุดมาคือพอดีว่าตอนนี้มีเรื่องนิดหน่อยพวกเราโดนกล่าวหาว่ากักขังคุณเอาไว้ที่นี่โดยใช้กำลังเป็นไปได้ไหมว่าคุณจะให้สัมภาษณ์กับสื่อสักนิดหนึ่งอุสมาก็บอกว่าได้แต่ว่าสัมภาษณ์ที่นี่ได้ไหมสัมภาษณ์ที่นี่ไม่ได้หรอกคุณควรไปขึ้นศาลวันจันทร์มากกว่าอุดมาเธอก็ไม่เอาเธอไม่อยากไปเจอกับผู้ชายคนนั้นอีกเธอกล่าวว่าจะวิ่งไปหยิบใบมีดโกนมาจัดการตัวเอง เจ พี เขาก็บอกว่าไม่ต้องหรอกเราเอาไปเก็บให้เรียบร้อยแล้วแต่ที่สำคัญคุณมีลูกสาวอยู่คนนึงไม่เห็นบอกเราเรื่องนี้เลยแล้วไหนจะเรื่องที่คุณเคยแต่งงานมาก่อนหน้านี้อีกอุดมาเธอก็ไม่ได้อยากเล่าเรื่องของเธอทั้งหมดถ้าเอาความจริงก็คือเธออายเนี่ยแหละต่อให้มันน่าอายก็เล่ามาเถอะแม่คุณถ้าไม่เล่าความจริงมาก็ไม่รู้จะช่วยไงเหมือนกันน่ะอุดมาเธอก็เลยเล่าว่าตอนแรกเธอก็เดินทางไปที่มาเลเซียเพื่อไปหางานพอดีว่าเพื่อนของเธอก็ทำงานอยู่ที่มาเลเซียเธอเลยกะว่าจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่นซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็แต่งงานกับสามีคนหนึ่งอยู่ที่อินเดียแล้วก็มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งแต่เธอก็ต้องเลิกกับสามีเพราะว่าทนไม่ไหว เธอกับสามีก็ทะเลาะกันบ่อยเกินสุดท้ายก็จบด้วยการใช้กำลังตลอดแล้วพอเธอจะไปหางานที่มาเลเซียไปถึงไม่กี่วันก็ซวยเลยเพราะลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถแท็กซี่พาสปอร์ตใบเอกสารอะไรก็อยู่ในนั้นหมดคนขับแท็กซี่เป็นใครทะเบียนรถเธอก็จำไม่ได้แต่พอสักพักหนึ่งคนขับแท็กซี่คนนั้นก็เอากระเป๋ามาคืนและคนขับแท็กซี่คนนั้นเขาก็คือทาฮีตอนอยู่ที่มาเลเซียพี่แกแม่งออกติ๋มเลยพูดจาสุภาพเรียบร้อยครับทุกคำตอนแรกก็จะมาหางานใหม่ไปไปมาๆเหมือนจะได้ผัวใหม่ตอนนั้นทาฮีเขาก็ดีนะช่วยอุสมาเธอหางานด้วยมีเรื่องอะไรก็คุยกันเป็นคนดีเลยทีเดียวทั้งเรื่องที่อุสมาเคยแต่งงานมาก่อนแล้วก็มีลูกแล้วทาฮีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรและระหว่างที่อยู่ที่มาเลเซียอุสมาเธอก็ได้รับข่าวว่าลูกสาวของเธอเนี่ยป่วยหนักทาฮีก็แนะนำว่าให้ไปที่บ้านเกิดของเขาดูไหมที่นั่นหมอเก่งๆเยอะค่ารักษาก็ไม่แพงอุสมาเธอก็เชื่อใจก็เลยมาที่ปากีสถานเพื่อมา survey ก่อนถ้าสมมติว่าดีจริงเดี๋ยวค่อยให้ลูกสาวตามมาหลังจากนั้นหกเดือนอุสมาเธอก็เดินทางมาถึงปากีสถานพอเห็นทาฮีสภาพนี้เธอก็ตกใจนิดนึงที่คุณไม่โกนหนวดเลยแล้วอยู่ที่เนี่ยเอานะเดี๋ยวค่อยคุยขึ้นรถมาก่อนคุมหัวให้เรียบร้อยด้วยพี่ชายนี่ก็ถึงกระทักเลยของดีนี่หว่าและระหว่างที่กำลังเดินทางไปที่บ้านของทาฮีพอมาถึงตรงเขาจุดนี้ทาฮีเขาก็บอกว่าทางข้างหน้ามันขรุขระนิดนึงกินยาแก้เมารถก่อนจะได้หลับไปเลยถึงตอนนี้ก็ไม่สงสัยอะไรและให้ทำอะไรก็ทำหมดพอมาถึงที่บ้านตรงนี้ก็ต้องคุมหัวอีกแล้วคนที่นี่ก็เป็นไรก็ไม่รู้เห็นหน้าผู้หญิงไม่ได้เลยจ้องอย่างเดียวดูจากสภาพรอบๆแล้วที่นี่มีหมอจริงเหรอเปิดประตูเข้าบ้านมาก็มีเด็กมาเรียกทาฮีว่าพ่อเอ้าไหนบอกว่าคุณไม่มีลูกไม่มีเมียไงและแก๊งที่ใส่ผ้าคลุมหน้านี่เมียพี่เขาทั้งนั้นบรรดาเมียเมียก็ช่วยกันจับเอาไว้แล้วก็ขังเธอไว้ในห้องนี้พอช่วงกลางคืนทาฮีเขาเข้ามาในห้องผู้หญิงพวกนั้นเป็นใครเนี่ยมาจับเธอไว้แบบนี้ได้ไงแล้วไหนคุณบอกว่าคุณไม่มีลูกไม่มีเมียพูดมากขนาดนี้ก็เลยโดนโบกไปทีหนึ่งตบกูแบบนี้กูไม่อยู่แล้วกูกลับบ้านดีกว่าพอพูดแบบนี้ก็โดนอีกดิเพื่อไม่ให้พูดมากไปกว่านี้ก็เอาผ้ามามัดปากไว้ก่อนช่วยไม่ได้นะบอกให้มาที่นี่คุณก็มาถ้างั้นก็อยู่ที่นี่ยาวไปเลยดิและคืนแรกที่เธอมาที่นี่ก็โดนเสยเลยและหลังจากนั้นก็วนเวียนอยู่แบบนี้ทั้งวันถึงเวลากินข้าวก็ค่อยปล่อยออกมาให้มานั่งรวมกับเมียคนอื่นโอ้โหแล้วเมียพี่เขาเยอะจริงบรรดาเมียเมียที่อยู่ที่นี่ก็ให้กำลังใจดีเหลือเกินตัดใจเถอะแม่คุณเห็นสภาพพวกกูไหมเนี่ยโดนจับมาแล้วไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้หรอกอีกวันหนึ่งทางทาฮีเขาก็พาอุดมามาเจอใครบางคนเหมือนผู้ชายคนนี้เขาจะเป็นหัวหน้าใหญ่ของที่นี่เลยคือผู้หญิงมาข้างนอกก็ต้องคุมหน้าคุมตาไว้แต่พี่ใหญ่เขาก็เซียนนะแค่จับข้อตีนก็รู้แล้วว่าผู้หญิงอายุเท่าไหร่มาดูแค่นี้ก็ไปแล้วไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำไมพอถึงช่วงกลางคืนอยู่ๆก็มีใครไม่รู้มายิงปืนอีกอุดมาเธอก็นึกว่าที่นี่โดนถล่มทาฮีก็เดินเข้ามาบอกว่าไม่ต้องตกใจที่นี่มันเรื่องปกติมึงยิงปืนเล่นเป็นเรื่องปกติเนี่ยนะเออนั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็แต่งงานกันอุดมาเธอก็บอกว่าเธอไม่แต่งแต่งไม่แต่งก็โดนอยู่ดีโดนยันเช้าท้อเลยกูกูมันทำอะไรที่นี่วะเนี่ยแต่พอนั่งคิดไปคิดมาเช้านี้ไม่เห็นมีใครอยู่ที่นี่เลยอุดมาเธอก็เลยคิดว่าเธอหนีดีกว่าประตูบ้านหลังนี้มันก็ล็อกจากด้านนอกเมียคนนี้ก็เดินมาบอกว่าไม่ต้องเปิดหรอกเปิดไม่ออกหรอกแล้วก็ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ด้วยจะให้เดินก็ไม่ไหวต้องนั่งรถกระบะของทาฮีไปอย่างเดียวอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเธอหนีออกไปข้างนอกแล้วเจอผู้ชายคนอื่นเธอก็โดนฉุดแล้วก็โดนทำแบบเดิมอยู่ดีอะแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้มีโทรศัพท์ใช้ทางอุสมาเธอก็เลยขอยืมโทรศัพท์หน่อยเธอก็โทรไปถามเพื่อนว่าทำไงดีเธอโดนหลอกมาไว้ที่นี่เทางเพื่อนก็แนะนำว่ามีอยู่ทางเดียวเลยถ้าเกิดว่าคนอินเดียมีปัญหาในปากีสถานก็มีที่ไปอยู่ที่เดียวแต่ก่อนที่จะไปก็ต้องทำตามไอ้พวกนี้ไปก่อนแล้วสถานที่แต่งงานพวกมึงก็น่ากลัวเหลือเกินมึงวางปืนเรียงกันเหมือนวางรองเท้าเลยและวิธีแต่งงานนี่ก็ไม่มีอะไรเลยแค่เซ็นชื่อนี่ก็ถือว่าแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วช่วงที่เซ็นชื่อก็ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้พอถึงช่วงกลางคืนก็มายิงปืนฉลองกันนิดหน่อยทาฮีก็เต้นอยู่แป๊บนึงเขาไปหาเมียต่อดีกว่าแต่ว่าก่อนจะไปหาเมียใหม่เขาก็แวะต่อยเมียเก่าสักนิดนึงแล้วพอมาที่ห้องเมียใหม่นี่ยังไงเนี่ยมีฉีดน้ำหอมรอมีจัดที่นอนด้วย สองสามวันก่อนหน้านี้ยังขัดขืนอยู่เลยหรือว่าชอบแล้ววะและคืนนี้ก็ทั้งคืนเหมือนเดิมตอนเช้าอุดมาเธอก็บอกว่าเราสองคนก็แต่งงานกันแล้วใช่ไหมคุณก็รู้นี่ว่าธรรมเนียมของอินเดียเป็นยังไงฝ่ายหญิงต้องยกสินสอดให้กับผู้ชายและครอบครัวของคุณจะให้สินสอดเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาก็ให้กันประมาณล้านหนึ่งโอ้เยอะเหมือนกันเว้ยแล้วนี่คุณจะไปเอาเงินจากครอบครัวของคุณได้ไงอะจำลูกพี่ลูกน้องของเธอได้ไหมที่เคยเล่าให้ฟังอะเขาทำงานอยู่ในสถานทูตอินเดียแค่ไปคุยกับลูกพี่ลูกน้องของเธอเดี๋ยวเขาก็จัดการเรื่องเงินให้เองพูดแบบนี้ไปทาฮีเขาก็เชื่อด้วยเว้ยทีนี้เขาก็เลยพาอุสมาไปที่สถานทูตอินเดียตามที่เพื่อนของเธอบอกเอาไว้ขอแค่ไปถึงที่สถานทูตให้ได้ก็พอเดี๋ยวคนในสถานทูตก็จะช่วยเหลือเรื่องนี้เองและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดว่าเธอมาที่ปากีสถานได้ยังไงแล้วก็มาอยู่ที่สถานทูตอินเดียได้ยังไงแต่ถึงยังไงคุณก็ต้องไปที่ศาลอยู่ดีอ่ะถ้าคุณไม่ไปให้การที่ศาลพวกเราเองก็แย่เหมือนกันนะแต่ว่าทาฮีมันก็อยู่ที่นั่นด้วยไงในศาลมีคนอยู่เยอะแยะพวกนั้นไม่กล้าทำอะไรหรอกไอ้เรื่องตายไม่ตายตอนนี้เธอไม่กลัวแล้วแต่สำหรับคนที่โดนข่มขืนมาจะให้พูดเธอก็อธิบายไม่ถูกหรอกแต่ว่าคุยไปคุยมาสุดท้ายอุดมาเธอก็ยอมไปที่ศาลอยู่ดีทีนี้ เจ พี เขาก็โทรหาทนายคนหนึ่งให้ช่วยเรื่องคดีนี้หน่อยทนายเขาก็ตกลงรับทำคดีนี้ให้จากนั้น เจ พี ก็โทรถามลูกน้องเขาว่าเป็นไงมั่งนี่โดนระเบิดหรือว่าโดนยิงมั่งหรือยังโอ้สบายเลยท่านยังไม่มีใครระเบิดมายัดใส่รถของเขาเลยตอนนี้เขาก็กำลังจับตาดูพวกของทาฮีเหมือนเดิมถ้างั้นก็ดีเอาโทรศัพท์ไปให้มันหน่อยเอ๊นี่ท่านพูดที่อะไรครับเนี่ยที่พวกมันถืออยู่มีแต่ปืนทั้งนั้นเลยนะท่านเอาน่าเชื่อเขาเดียวพวกมันไม่กล้าทำอะไรหรอกแล้วพออีกวันหนึ่งทาฮีเขาก็ยกพวกมันที่สถานทูตคือที่เรียก เจ พี มาที่นี่ก็เพราะว่าเขาจะให้อุดมาแอบออกไปที่ศาลทั้งสองคนจะได้ไม่เจอกันไงซึ่ง เจ พี เขาก็หลอกทาฮีว่าจะให้ทาฮีมาเจอกับเมียของเขาที่นี่ตามแผนเลยอุสมาเธอก็ออกไปที่ศาลอีกทางหนึ่งและส่วนแก๊งนี้ที่ยืนรออยู่พวกมันก็เริ่มอารมณ์เสียแล้ว เจ พี ก็เลยบอกให้พวกนี้เข้ามาในสถานทูตเลยแต่ว่าทหารที่เฝ้ายามอยู่ก็แอบเตือนไว้ว่าห้ามเข้าไปในตึกเด็ดขาดและคนที่เข้ามาในสถานทูตได้ก็มีแค่พี่น้องคู่นี้แล้วพอมาเจอ เจ พี คุณทำร้ายภรรยาของคุณทำไมเนี่ยภรรยาของคุณดูกลัวมากเลยทางนี้ก็บอกไม่จริงหรอกเมียเขาขี้โกหกแบบนี้แหละแต่ว่าเมียของคุณไม่ได้อยากเจอคุณเลยนะทางนั้นก็ไปเรียกเมียน้องของเขาออกมาเด็กให้ผัวเมียเขาคุยกันเองดีกว่ารอแป๊บหนึ่งภรรยาของคุณไม่ได้อยู่ที่นี่เดี๋ยวเธอก็มาแล้วโอ้เสียเวลาว่ะไม่รู้เลยไงว่าที่นี่เมียเป็นสมบัติของผัวเว้ยพูดจาดีๆหน่อยดิเดี๋ยวเขาก็โยนออกไปข้างนอกหรอกที่นี่ประเทศกูมึงทำห้าวจังวะที่เองนี่ก็ดุเหลือเกินนะเอางี้ทาฮีไปนั่งคุยกันข้างในก่อนดีกว่านั่งจิบชานั่งกินอะไรก่อนจะได้ใจเย็นไง เจ พี เขาก็พยายามถ่วงเวลาไปเเรื่อยๆทางด้านอุสมาตอนนี้เธอก็มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเรียบร้อยเธอโดนหลอกแล้วก็โดนบังคับให้อยู่ที่นี่และเรื่องการแต่งงานก็ไม่ใช่ความสมัครใจของเธอเลยมีงานแต่งงานที่ไหนที่มีปืน เอ เค ล้อมรอบมั่งแล้วเธอก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าไอ้คนนั้นเขาจะมีเมียเยอะขนาดนี้ถ้าเธอรู้แบบนี้เธอคงไม่มาที่นี่แน่นอนตอนนี้เธอต้องการแค่กลับประเทศของเธอแค่นั้นทางด้าน เจ พี เขาก็ได้รับข่าวแล้วว่าการให้สัมภาษณ์เรียบร้อยดีเอางี้พ่อหนุ่มสองคนถ้าไม่อยากเข้าไปข้างในก็ไม่เป็นไรถ้าเมียของคุณอยากออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาโทรบอกเองอย่างน้อยก็กลับมาอีกทีหนึ่งวันพุธได้ไหมคุยไปคุยมาทาฮีเขาก็ตกลงถ้ามีเรื่องกันเลยวันนี้ก็คงไม่ดีเขาก็เลยตัดใจงั้นมาใหม่อีกวันหนึ่งดีกว่าแต่พอเขาเดินมาโทรศัพท์ทำไมคนโทรมาหากูเยอะจังเลยวะพวกนักข่าวอยู่ๆก็วิ่งกันมาที่นี่อีกนักข่าวก็ถามทาฮีว่านี่คุณหลอกเมียของคุณมาจริงไหมนี่คุณบังคับให้เมียของคุณแต่งงานเหรออ๋อกูว่าแล้วทำไมชวนคุยกับกูนานจังเลยแต่อันนี่แม่งก็ตอบดีนะแม่งตอบง่ายมากแม่งตอบประโยคเดียวเลยทุกอย่างไม่เป็นความจริงเมียของเขาโกหกนี่คุณจะบอกว่าเมียของคุณโกหกงั้นเหรอก็ใช่ไงแต่ว่าทางอุสมาตอนนี้เธอก็โล่งใจละโอกาสที่จะตายอยู่ที่นี่ก็น้อยลงส่วนเรื่องกลับประเทศก็ได้กลับแน่แต่ว่าต้องเคลียร์อะไรนิดหน่อยด้วยความที่ความสัมพันธ์ของประเทศนี้มันช่างอ่อนไหวง่ายเหลือเกิน เจ พี จะทำอะไรแต่ละอย่างก็ต้องคิดดีๆแล้วก็ต้องระวังหน่อยจากที่เรื่องทั้งหมดมันไม่น่าจะมีอะไรเลยด้วยซ้ำผู้หญิงคนนึงถูกหลอกมาอีกประเทศหนึ่งพอเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้ก็แค่ส่งกลับประเทศของตัวเองก็น่าจะจบแต่ด้วยความที่เรื่องแค่นี้มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เจ พี เขาก็บอกว่าเรื่องที่จะพาอุสมากลับประเทศเนี่ยเรื่องนี้เราต้องสู้กันอีกพักหนึ่งเลยอุสมาเธอก็เข้าใจเรื่องนี้แต่ถ้าศาลของที่นี่ต้องสั่งให้เธอกลับไปอยู่กับทาฮีจริงๆถึงเวลานั้นก็ปล่อยให้เธอตายเถอะอย่าขวางเธอเลยต้องบอกว่าประเทศปากีสถานเนี่ยใครที่เป็นเมียคนประเทศนี้ก็เหมือนเป็นสิ่งของอย่างหนึ่งถ้าเจ้าของไม่อนุญาตก็ไม่ควรมีใครแย่งไปได้ทั้งนั้นและในประเทศนี้การที่เมียอยากเลิกกับผัวของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ส่วนผัวถ้าอยากเลิกกับเมียก็เป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวไม่ต้องไปขึ้นทรงขึ้นศาลอะไรด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็นเมียอยากเลิกเนี่ยวุ่นวายจัดและเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นการเมืองไปเรียบร้อยแล้วตอนที่ขึ้นศาลกันมาลิเขาเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดทางทนายก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของผัวเมียทางที่ดีควรจะให้สามีภรรยาปรับความเข้าใจกันดีกว่าและทางเราก็มีหลักฐานด้วยว่าทาฮีไม่ได้หลอกลวงอะไรเลยนี่ข้อความแชทที่คุยจีบกันก็นัดกันอย่างดีแค่นี้หลักฐานก็ชัดเจนแล้วมีทั้งแชทที่คุยจีบกันไหนจะทะเบียนสมรสในวันแต่งงานอีกที่น่าสงสัยก็คือตอนที่เธอไปที่สถานทูตอินเดียเนี่ยมีใครพยายามปั่นหัวอะไรเธอไหมว่าให้ทำแบบเนี้ยทนายฝั่ง เจ พี ก็ขอค้านหน่อยในเรื่องรายละเอียดในใบทะเบียนสมรสมันเป็นภาษาที่อุตมาเองก็ไม่เข้าใจด้วยซ้ำและที่เธอยอมเซ็นก็เพราะว่าเธอถูกบังคับไงเรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยศาลที่เคารพเธอเป็นคนอินเดียก็แค่อยากกลับประเทศของตัวเองแค่นั้นเองเพราะงั้นอุตมาเธอไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ด้วยซ้ำสุดท้ายทางศาลก็ตัดสินใจว่าจะให้ทั้งสองฝ่ายมาเจอกันที่นี่ให้หมดแล้วศาลจะตัดสินเองว่าจะจัดการยังไงเออศาลที่เคารพครับที่ศาลจะให้อุตมามาที่นี่จริงเหรอมันไม่ดีมั้งศาลลองดูหน้าไอ้พวกนี้ดิแม่งพร้อมบวกตลอดเวลาเลยเนี่ยเขาเข้าใจว่าผู้ชายในประเทศนี้รักศักดิ์ศรีของตัวเองเหลือเกินและการที่ผัวยกพวกไปยิงเมียของตัวเองเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีมันก็พบได้ บ่อยๆในประเทศนี้นะไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปคุ้มกันแน่นอน เจ พี ก็ถึงกับเครียดเลยเรื่องความปลอดภัยพวกมึงก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วแล้วมาบอกให้กูไม่ต้องห่วงอีกแต่ในเมื่อศาลสั่งมาแล้วก็ต้องทำตามอยู่ดีเพราะงั้นเขาก็ต้องไปเกลี้ยกล่อมให้อุดมายอมไปที่ศาลให้ได้คือบอกตามตรงถ้าไม่ไปก็ไม่ได้กลับบ้านน่ะแต่พอถึงวันไปที่ศาลจริงๆถ้าจะให้นั่งรถไปเฉยๆก็เสียวโดนระเบิดอีก เจ พี เขาก็เลยวางแผนให้อุสมาเนี่ยมีหลายคนหน่อยและถ้าเป็นใครก็คงคิดว่าอุสมาตัวจริงต้องนั่งกับเขาแน่นอนและในช่วงที่ไปศาลก็มีตำรวจนำทางให้แต่พอก็เห็นว่ามาลิกขับรถตามมาด้วยเขาก็รู้ว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆ เจ พี เขาก็เลยโทรหารัฐมนตรีของปากีสถานคนหนึ่งถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาหรือว่าผู้หญิงคนนี้คนคงรู้ใช่ไหมว่าจะมีเหตุการณ์อะไรตามมาถ้ายังไงก็ช่วยห้ามคนของคุณหน่อยทางลูกน้องก็ถามว่าไปขู่แบบนั้นมันจะดีเหรอประเทศนี้มันคุยกันรู้เรื่องที่ไหนมีแต่ต้องขู่อย่างเดียวอ่ะมาลิกเขาก็นั่งยิ้มอยู่ในรถนั่นไงกูว่าแล้วมันขับรถมาแล้วบรรดาเพื่อนผัวก็มากันเต็มเลยอุสมาเธอก็หลบอยู่อีกคันหนึ่งทางพวกของทายีก็เข้าใจว่าเมียเขาอยู่กับ เจ พี แน่ๆไอ้พวกนี้ก็เรียกให้อุดมาลงมาคุยกันหน่อยดิตำรวจก็มีอยู่แค่ไม่กี่คนเงาไอ้พวกนี้ไม่อยู่อีกและส่วนมาลิกตอนนี้เขาก็เพิ่งได้รับคำสั่งมาอีกทีหนึ่งเขาก็สั่งให้พี่ชายของทาฮีพาพวกกลับไปก่อนไปรอให้ศาลตัดสินก่อนแล้วค่อยว่ากันโอ้นี่แค่มาทักทายนิดเดียวยังขนาดนี้เลยพอมาถึงศาลทาง เจ พี เขาก็ถามทนายว่าทางศาลเขาจะมาคุยกับอุสมาตัวต่อตัวไหมทนายเขาก็บอกว่าไม่ได้หรอกเรื่องนี้ต้องเคลียร์ต่อหน้าทุกคนมาถึงจะชัดเจนคือทางเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอุสมาจะรับมือกับเรื่องนี้ได้ไหมทางนายกของอินเดียก็โทรมาถามอีกคนนึงว่าเป็นไงมั่งไหวใช่ไหมเธอก็พยายามให้กำลังใจอุดมาไปอีกคนหนึ่งเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่อุดมาที่สู้คนเดียวหรอกคนทั้งประเทศก็รู้เรื่องนี้แล้วก็เอาใจช่วยอยู่เพราะงั้นอย่ากลัวอะไรกับไอ้แค่ผู้ชายแค่คนเดียวแล้วพอเดินเข้ามาในศาลฝั่งนู้นก็เปิดก่อนเลยอีผู้หญิงหน้าไม่อายยังมีหน้ามาที่นี่อีกบางคนก็ตะโกนด่าเธอว่าผู้หญิงจอมโกหกมั่งศาลนี่ก็ทุบโต๊ะจะพังอยู่เลยพวกนี้แม่งก็ตะโกนด่าอยู่นั่นน่ะโอ้สุดยอดความปลอดภัยจริงๆคุณคืออุสมาใช่ไหมสามีของคุณต้องการจะคุยกับคุณเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นคุณอยากคุยกับสามีของคุณตามลำพังไหมหรือว่าจะคุยต่อหน้าทนายของคุณก็ได้นะอุสมาเธอก็ไม่เอาเธอไม่อยากคุยไอ้ทางนี้ก็ไม่ถูกใจเดินมาจ้องหน้า เจ พี เขาก็บอกไม่ต้องกลัวก็แค่ปฏิเสธมันไปก็พอทนายอีกฝั่งหนึ่งก็บอกเลยดูซิศาลที่เคารพเห็นหรือยังว่าทูตคนนี้พยายามปั่นหัวเธอขนาดไหนพยายามให้เธอพูดอย่างงู้นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยก็มึงดูลูกความของมึงนี่เนี่ยนี่ขนาดกูไม่ใช่เมียมันกูยังเสียวเลยเนี่ยทางศาลก็ให้อุดมาลองพูดมาดิว่าเรื่องจริงเป็นไงเธอก็พยายามบอกไปว่าผู้ชายคนนี้หลอกเธอหลอกให้เธอมาที่นี่แล้วก็ทรมานเธอแล้วก็ล่วงละเมิดเธอเพราะงั้นเธอไม่มีอะไรจะพูดคุยได้หรอกเธอแค่อยากกลับบ้านทางศาลก็หันไปถามพวกตรวจคนเข้าเมืองดูถ้าผู้หญิงคนนี้อยากจะกลับอินเดียมีปัญหาเรื่องเอกสารอะไรไหมทางคนจากกระทรวงก็บอกไม่มีปัญหาอะไรเลยก็เหมือนจะง่ายนะก็แค่เรื่องปัญหาคนเข้าเมืองเองถ้าไม่ได้ทำผิดกฎอะไรก็เดินทางกลับบ้านได้ทาฮีเขาก็บอกว่าเขาไม่ยอมนี่เมียของเขาก็แค่ส่งเมียเขากลับมาให้เขาเด็กแต่กฎหมายบ้านเมืองเราก็ไม่ได้บังคับถึงขั้นนั้นซะหน่อยถ้าเมียของคุณอยากกลับบ้านก็ย่อมมีสิทธิ์ทางศาลก็ตัดสินเลยก็ให้อุดมาเดินทางกลับบ้านได้ก็จบไป ทางทนายก็อยากขอร้องอย่างหนึ่งอยากให้มีการคุ้มครองจากเจ้าหน้าที่ด้วยจนกว่าจะถึงชายแดนทางศาลก็อนุมัติไม่มีปัญหาเรื่องนี้นี่ศาลคนนี้เมียเขานะนี่คุณกำลังทำลายเกียรติของคนปากีสถานอยู่เนี่ยอันนี้มันคนละเรื่องกันเมียมันแค่อยากเดินทางกลับบ้านก็ให้เธอกลับไปดิต่อให้ศาลจะมีคำสั่งแบบนี้แล้วไงต่อถ้าคนมันจะไม่ฟังยังไงมันก็ไม่ฟังที่เหลือก็ต้องเอาตัวรอดกันเองทำยังไงก็ได้ให้อุดมาไปถึงชายแดนให้ได้ก็พอและระยะทางกว่าจะไปถึงชายแดนก็ประมาณห้าชั่วโมงและส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาคุ้มกันเนี่ยก็แบ่งเป็นช่วงถ้าสมมติขับผ่านจังหวัดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในจังหวัดนั้นก็จะมาดูแล้วพอขับข้ามไปจังหวัดหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนตำรวจอีกชุดหนึ่งและส่วนทางด้านในแก๊งนี้ก็ถือปืนรอเรียบร้อยแล้วต่อให้ศาลจะสั่งแล้วไงถ้ายิงตายก็จบและอย่าลืมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นำขบวนเนี่ยก็ไม่น่าไว้วางใจเลยพอมาลิกถามว่าขบวนอยู่ที่ไหนพวกมันก็บอกหมดขับไปสักพักหนึ่งทางตำรวจก็แวะเติมน้ำมัน เจ พี เขาเห็นท่าไม่ค่อยดีทำไมพวกนี้มาคุยกับตำรวจวะลูกน้องของ เจ พี ก็ได้รับข้อมูลมาเออท่านครับมีตำรวจคนนึงรายงานมาว่าไอ้พวกนั้นมันเตรียมคนมาเล่นพวกเราแน่นอน เจ พี เขาเลยโทรหาคนระดับสูงให้ช่วยหน่อยทางนายกของปากีสถานก็เลยโทรคุยกับมาลิกเรื่องแค่นี้คุณก็ปล่อยไปเถอะใช้หัวคิดหน่อยดิเออาอะไรพวกมึงก็ใช้แต่ปืนทางอินเดียยืนยันกับเราแล้วว่าถ้ามีคนตายในเรื่องนี้พวกเขาจะโจมตีพวกเราแน่นอนมาลิกเขาเลยโทรไปบอกพี่น้องคู่นี้ว่าให้กลับไปก่อนดีกว่าอย่างนี้เขาก็ไม่สนแล้วตอนนี้เป็นเรื่องศักดิ์ศรีล้วนๆเว้ยมาลิกก็ขู่ว่าถ้าไม่หยุดเดี๋ยวหน่วยงานของเขาจะเป็นคนหยุดเองแก๊งนี้ก็ไม่กลัวแน่จริงก็มาดิแล้วพอมาถึงข้ามเขตจังหวัดตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้รอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตำรวจอีกทีมนึงจะมาเปลี่ยนแทนแต่ถ้าคุณขับรถไปก่อนแล้วเกิดอะไรขึ้นพวกเราไม่รู้นะฝั่งนี้ก็งงได้ว่ามึงทิ้งพวกกูไว้อย่างนี้เลยเนี่ยนะแทนที่จะอยู่รอให้อีกหน่วยหนึ่งมาก่อนก็ยังดี เจ พี ก็ไม่ค่อยไว้ใจเขาขอขับรถเองดีกว่าพอเห็นเงารถขับมาสองคันทางนี้กูไปดีกว่ากูไม่รอละโชคดีรถที่เห็นเมื่อกี้เป็นรถตำรวจทางตำรวจก็ขอโทษมาช้านิดนึงแต่พอขับไปได้แป๊บหนึ่งนั่นไงกูว่าแล้วพวกมันก็มาอยู่ดีนี่หว่าทางตำรวจก็พยายามยิงสกัดไอ้พวกนี้เอาไว้ เจ พี เขาก็ไปแล้วไม่อยู่ให้โดนยิงหรอกรถก็กันกระสุนแพงก็แพงกว่าพี่เขาก็ขับใจเย็นให้มันยิงอยู่เนี่ยเนาะ เจ พี เขาก็ลอยถึงโค้งนี้อยู่พอได้จังหวะก็ขับเบียดไอ้นู่นก็ลอยไปเลยสองคนนี้ก็ยังไม่ตายก็นั่งคุยกันต่อตอนนี้มาลิกเขาก็มาถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองส่วนทาง เจ พี พวกเขาก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันคือทางมาลิกมันก็มาหาเรื่องเนี่ยแหละไอ้นี่ก็ทำเป็นลีลาตรวจนู่นตรวจนี่ไปเรื่อยถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมามันก็ไม่ให้กลับไปแน่นอนตอนนี้มาลิกเขาก็เน้นกวนตีนอย่างเดียวนี่คุณจบป.ตรีมีการศึกษาใช่ไหมทำไมคุณถึงโยนความผิดให้สามีของคุณแบบนั้นน่ะโยนความผิดอะไรที่เธอพูดมาเป็นความจริงใช่อะเรื่องที่ถูกทุบตีหรือว่าเรื่องที่โดนล่วงละเมิดอะคือบอกตามตรงนะเรื่องของคุณมันยากจะเชื่อจริงๆเรียนจบมหาลัยอายุยี่สิบแปดปีแต่บอกว่าโดนหลอกให้มาที่นี่เนี่ยนะไปเล่าให้ใครฟังใครจะเชื่อว่าว่ามีคนโง่ขนาดนี้อยู่เออแล้วไงกูอายุยี่สิบแปดแล้วกูพลาดไม่ได้เลยว่างั้นเถียงกันไปเถียงกันมานายกก็โทรมาสั่งอีกสุดท้ายมาลิกเขาก็ต้องปล่อยไปอยู่ดีกว่าจะได้กลับมาประเทศของตัวเองก็เล่นซะเหนื่อยเลยพอเธอได้กลับประเทศมาเรื่องของเธอก็เป็นข่าวดังไปทั่วประเทศและหนังเรื่องนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ